สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน Succulent Creations by Cho วันนี้โชจะมาทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัดยอดไปชำนะคะ ต้น Kalanchoe ที่มีใบน่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นสีเงินเงินแบบนี้ เขาก็เลยได้ชื่อว่า Kalanchoe Quicksilver จะใช้ขั้นตอนและเวลานานขนาดไหน พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ Kalanchoe Quicksilver ค่ะ ช่วงนี้นะคะที่ประเทศออสเตรเลียเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อีกไม่กี่เดือนจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ Kalanchoe ก็เข้าสู่ฤดูเจริญพันธุ์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นได้เวลาเรามาขยายพันธุ์กันดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะตัดกิ่งไปชำใช้กรรไกรคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็ผึ่งลมไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ ใบตรงยอดเขานะคะ มีลักษณะที่เล็กลงค่ะ คือไม่รู้ว่าขาดสารอาหาร หรือว่าเขากำลังจะออกดอกก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าออกดอกก็จะน่ารักมากเลยเนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูอมม่วงแบบนี้ โชก็เลยว่าจะเปลี่ยนดินเขาดูอ่ะ ใบหลุดวางไว้ เพราะว่าซื้อมาได้สักพักแล้วไม่รู้ว่าสารอาหารเขาหมดหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนดิน แล้วดูว่าเราจะได้เห็นดอกเขาไหมในฤดูหนาวปีนี้นะคะ ค่ะ เรามาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ โชจะใส่ทั้งตุ้มดินเลยนะคะ ตามด้วยดินปลูกแคคตัสผสมเพอร์ไลท์ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นนะคะ เผื่อเราจะได้เห็นดอกกันในหน้าหนาวปีนี้แล้วก็รดน้ำค่ะ พอให้ดินมีความชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ห้ามโดนแดดโดยตรงค่ะ เทลงไป 14 วันค่ะ หลังจากที่ตัดกิ่งนะคะ มาวางผึ่งไว้ในร่ม เรามาดูกัน ยังไม่มีรากนะคะ รากยังไม่งอกออกมาเลย แต่ว่าแผลแห้งสนิทมาก และมาดูใบที่หลุดกันนะคะ ก็ยังไม่มีรากเช่นกัน และนี่นะคะก็คือต้นแม่ที่ได้ทำการเปลี่ยนดินไป เมื่อ 14 วันที่แล้ว รู้สึกว่ายอด เล็กลง ทำไมเล็กลงก็ไม่รู้ หรือว่านางจะออกดอกหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะคะ วันนี้เรามาลงปลูกกิ่งนี้กันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้ดินแคคตัสผสมพไลท์ จิ้มน้องลงไปแบบนี้ และรดน้ำนะคะ พอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่แฉะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ห้ามโดนแสงแดดโดยตรงนะคะ หลังจากชำลงดินนะคะ 2-3 วันก็รดน้ำครั้งหนึ่ง แต่รดเป็นหยดๆ เพื่อรักษาความชื้นในดินค่ะ21 วันหลังชำลงดิน เรามาถอดดูรากกันค่ะ นี่ รากมาแล้ว มาดูต้นแม่กันค่ะ ลักษณะของยอดนะคะ ใบหดเล็กลงเล็กลง ไม่รู้ว่าน้องจะออกดอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันต่อไปค่ะ นี่กิ่งที่ตัดนะคะ ก็มียอดใหม่แตกออกมาด้วยนี่ ค่ะเอาน้องหย่อนลงไปที่เดิม เมื่อเขามีรากแล้วนะคะ เราก็ รดน้ำนะคะ แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือรดเมื่อเห็นว่าหน้าดินแห้งนะคะ แต่วันนี้หน้าดินยังชื้นๆอยู่ก็จะยังไม่รดนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ มีแสงสว่างส่องถึง แต่ยังไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะคะ มีลมพัดผ่านได้ดีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ค่ะ 2 เดือนกับ 5 วันนะคะ หลังจากที่ตัดยอด มาชำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ต้นแม่ เรามาดูพัฒนาการของน้องกัน น้องก็โตอย่างช้าๆนะคะ มีใบอ่อน นะคะ เพิ่มขึ้นงอกเพิ่มขึ้นแต่ว่า เล็กๆ ยังเล็กๆเหมือนเดิม ส่วน ต้นอ่อนจากกิ่งที่เราตัดไปชำนะคะ ก็งอกขึ้นมา เล็กๆอีกเช่นกัน ต้นแม่ยังไม่มีดอกนะคะ ยังไม่มี มาดูกิ่งที่เราตัดไปชำกันนะคะ วันนี้จะไม่ขอถอดรากมาดู เพราะว่าจะเป็นการรบกวนน้องจนเกินไป แต่จากการดึงขึ้นมาก็ คิดว่ารากสมบูรณ์ดีแล้วแหละนะ ก็ ทีนี้เราก็ สามารถรดน้ำแล้วก็ดูแลได้ตามปกติเลย และนี่ก็คือขั้นตอนการปักชำนะคะ ต้น Kalanchoe Quicksilver ใช้เวลาไปประมาณ 1 เดือนนะคะ น้องก็ออกรากมาแล้วค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ หลังจากเปลี่ยนกระถางไป 2 เดือนกว่าๆ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกดอกเลยค่ะ ไว้ถ้าน้องออกดอกเมื่อไหร่นะคะ โชจะมาทำคลิปให้ชมกันนะคะ คอยติดตามกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่า ควรจะทำการขยายพันธุ์หรือเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางในช่วงที่มีอากาศเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเจริญพันธุ์ของ Kalanchoe ค่ะ ค่ะและหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ บาย